โอเคครับผมก็สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมา แนะนำการสำเนาแล้วก็ติดตั้งการใช้งานระบบตรวจสอบคะแนนระหว่างเรียนนะครับ หรือเอาไปประยุกต์ใช้เป็นระบบอื่นๆก็ได้ นะครับ โดยดึงข้อมูลจาก Google Sheet นะครับ อันนี้มันจะมีหลายหลายชีตนะครับ ตั้งแต่ม.1 จนถึง ทับ 12 หรืออื่นๆนะครับ ที่เราอยากจะสร้างเพิ่มขึ้นมานะครับ ฐานข้อมูลก็ประมาณนี้นะครับ สมมุติว่า ผมจะลองดูผลการเรียน นะ โดยใส่เลขประจำตัว นะครับ กดค้นหาหรือกด Enter ก็ได้ครับ นี่ครับ มันก็จะค้นหาสำเร็จแล้วก็พบข้อมูล นี่ม.1 ห้อง 3 เมื่อกี้ผม ใช้ม.1 ห้อง 3 นะครับ ในการ search ดูผลการเรียนนะครับ มันก็จะดึงข้อมูลจาก ชื่อนักเรียน นะครับ แล้วก็ คะแนนแถวคอลัมน์ นะครับ ทั้งหมด นะครับ มี 14 วิชา 4 วิชานะครับ จะเห็นว่าตรงรายการประเมินเนี่ย มันไม่ขึ้นรายวิชาเนาะ เพราะว่า ตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ยตรงที่เลข 1 เลข 2 เลข 3 เนี่ย ให้เรา พิมพ์เป็นวิชาไปเลยนะครับ พิมพ์เป็นวิชาไปเลย นะครับตัวอย่างที่ ผมได้ลองพิมพ์ไว้เรียบร้อยแล้วเช่นม.1 ห้อง 2 นะครับ ผมจะลองใช้รหัสนี้นะครับในการ search ดูที่ว่า ผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงนะครับ โอเคไหมครับ ก็จะขึ้น ภาษาไทย 1 ก็ภาษาไทย 1 คณิต 1 วิทย์ 1 ก็ตามชื่อคอลัมน์นะครับ แล้วก็รหัสวิชา แล้วก็ดึงคะแนน แถวของนักเรียนออกมาแสดงนะครับ ตามนี้ นะครับ แล้วก็สามารถ พิมพ์เอกสาร ได้ด้วย ครับ อันนี้จะรองรับในอนาคตนะครับ ให้สามารถดึงรูปภาพมาแสดงได้ด้วยนะครับผม นี่คือเบื้องต้นไว้ก่อนเนาะ หลักการทำงานก็คือตรงนี้นะครับ ระดับชั้นม.1 ห้อง 2 เนี่ย นะครับ มันจะดึงข้อมูลจากการตั้งชื่อตรงชื่อชีตนะครับ ตรงชื่อชีต ถ้าเราตั้งยังไงมันก็แสดงขึ้นแบบนั้นนะครับ ตรงชื่อชีตตรงนี้นะครับ นะ โอเควิธีการ สำเนาเอาไปใช้งานนะครับผม ขอปิดก่อนโอเค นะครับทุกท่านกดมาที่Google Sheet แบบนี้นะครับจากนั้นให้ไปที่ไฟล์นะครับแล้วก็ทำสำเนานะครับ ให้ทำสำเนาลงเครื่องของตัวเองนะครับ จากนั้นผมจะทำการ ทำสำเนานะครับ โอเคต้นฉบับอันนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะครับเราก็สามารถ กาปิดทิ้งได้เลยนะครับ กาปิดทิ้งได้เลย ปึ๊บอันนี้คือเราสำเนา ลง Gmail ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับท่านก็สร้าง Google Drive ในการจัดเก็บ ชีตตัวนี้นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ไปที่ส่วนขยายนะครับไปที่แอปสคริปต์นะครับ โอเคนะครับ มาดูที่รหัส GS นะครับรหัส .gs เนี่ยสิ่งที่ท่านจะต้องเปลี่ยนก็คือตรงนี้นะครับ บรรทัดที่ 10เนี่ยที่มันเป็น Page Sheet ID อะไรเนี่ยให้ลบออก นะครับแล้วเอา ID ที่เราสำเนาชีตนะครับ จากตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้ Copy เลย เอามาแทนที่ตรงนี้นะครับ แทนที่ นะครับ แค่นี้ครับ ก็ เรียบร้อยที่เหลือก็ไม่ต้องแก้นะครับนะเพราะว่าเราจะไปแก้ไขข้อมูลที่อยู่ใน Google Sheet นะครับส่วน การแสดงผลนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ develop ออกมานะครับสมมติว่า ห้องนี้ เดี๋ยวนะครับ1ทับม.1 ห้อง 5 เนาะม.1 ห้อง 6 ยังไม่มีข้อมูลนะครับผมจะทำการ Copy เอามาใส่ม.นี้ทั้งหมด จากนั้น นะครับเพื่อเป็นการให้เห็นภาพชัดเจนนะครับผมก็จะทำการ ลบออกหมดเลย ลบออกหมดให้เหลือแค่คนเดียว นะครับสมมติว่าผมจะเปลี่ยนรหัสประจำตัวเป็น1 2 1 2 3 แค่นี้ อยู่ม.1 ห้อง 6 นะครับม.1 ห้อง 6 โอเค เดี๋ยวค่อยไปเพิ่มเติมทีหลังเนาะอันนี้ก็ใส่ไปสัก 10 30 อะไรก็ว่าไป แล้วแต่ ด้านบนก็ แนะนำว่าให้เปลี่ยน เป็นชื่อรายวิชาด้วยนะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนมันก็จะแสดงเป็นเลข 1 เลข 2 เลข 3ครับดังนั้นก็เปลี่ยน ด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนทีหลังก็ได้เนาะโอเค จากการแก้ไขบน Google Sheet ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคครับเราย้อนกลับมาที่แอป Script นะครับ ทีนี้โลโก้นะครับโลโก้เราจะเปลี่ยนยังไงก็ให้มาที่ Index เลื่อนลงมาครับ ท่านก็สามารถเปลี่ยนชื่อนะครับได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อตรงนี้ครับระบบตรวจสอบไปเนี่ยก็เปลี่ยนไปโรงเรียนครูเปิงมางก็อาจจะเปลี่ยนเป็นโรงเรียนของท่านนะครับ นี่ครับโลโก้ จะอยู่ตรงนี้ วิธีการก็ เปิดแท็บขึ้นมาครับ พิมพ์บนเบราว์เซอร์ว่าฝากรูปนะครับ แล้วก็ไปที่ฝากรูป เริ่มการอัปโหลด นะครับท่านก็ไปหาโลโก้มานะครับ โลโก้ กด Open ครับ แล้วก็กดติ๊กฉันยอมรับกดอัปโหลดครับ โอเคนะครับเลื่อนลงมาครับ มันจะมีลิงก์นะครับท่านก็เลือกสักลิงก์หนึ่ง เช่นเอาตัวนี้ก็ได้นะครับลิงก์ตัวนี้ กดคัดลอกครับ ปึ๊บ แล้วก็เอามาแทนที่ตรงนี้นะครับเอามาแทนที่ได้เลยนะครับ แทนที่แบบนี้ นะครับ ทุกอันนะครับ ลอง search ลองค้นหาดูเรื่อยๆนะครับเช่นพวก footer อะไรพวกนี้ถ้าอยากจะเปลี่ยนก็ เปลี่ยนได้เลยเช่นตัวนี้ครับ ก็เป็น แบบรายงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ พอเปลี่ยนทุกอย่างเสร็จนะครับก็ มาที่อันนี้ การทำให้ใช้งานได้นะครับ จัดการ ทำให้ใช้งานได้ นะครับแล้วก็เลือกสร้างการทำให้ใช้งานได้ โอเค ครับสิทธิ์ ผู้มีสิทธิ์เข้าถึงก็เลือกเป็นทุกคน นะครับ หรือท่านอยากจะให้ใครเห็นก็แล้วแต่นะครับทุกคนที่มีบัญชี Google หรือทุกคน เป็นโดเมนของโรงเรียน ขององค์กรนั้นๆ ก็ได้นะครับหรือ ฉันเท่านั้น นะครับปกติก็จะเลือกเป็นทุกคนครับ แล้วก็กด ทำให้ใช้งานได้ แล้วก็ให้สิทธิ์เข้าถึงนะครับ เลือกบัญชีอีเมลของเรานะครับ โอเค เลื่อนลงมาครับ กด continue นะครับ เราก็จะได้ลิงก์เว็บแอปมานะครับ เราก็สามารถกดไปที่ลิงก์หรือคัดลอกไปเปิดที่เว็บเบราว์เซอร์อื่นก็ได้นะครับ สมมติว่าผมจะกด เข้าไปเลยนะครับ อันนี้คือลิงก์ที่เราจะต้องแชร์ให้กับ คนอื่นเพื่อเข้ามาดูผลการเรียนนะครับ ว่ากดเข้าไป เดี๋ยวก่อนนะครับ ที่มันน่าจะยืนยันไม่สมบูรณ์นะครับ เราให้สิทธิ์เข้าถึงเขา ไม่สมบูรณ์นะครับ มันก็เลยแจ้งเตือน โอเค เรียบร้อย นะครับ ทีนี้ ชีตที่เราเพิ่มไปเมื่อกี้นะครับ เขาอยู่ม.1 ห้อง 6เดี๋ยว ตรงชื่อชีตนะครับ เราอาจจะมีการ เคาะ เว้นว่างสักเล็กน้อยเพื่อความสวยงามนะครับ เคาะเนาะ เวลาแสดงผลออกมามันจะได้มีช่องว่างนะครับที่สวยงามนะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะไปขึ้นโชว์ที่ หน้าแสดงผลด้วยนะครับ โอเค สมมติว่ารหัส1234นะครับ ผมจะลอง search 1234 กด Enter ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหม เมื่อกี้ม.1 ห้อง6ไหมครับม.1 ห้อง6ลอง ก็ไปใส่ห้อง7บ้าง ห้อง7 1 2 3 5 1 2 3 5เนาะ เดี๋ยว สังเกตดูนะครับ ถ้าเกิดว่าตรงนี้เนี่ย ถ้าเรา ตรงชื่อชีตม.1 ห้อง7เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่เคาะเว้นว่าง นะครับ เวลามันแสดงผลออกมา มันก็จะชื่อติดกันนะครับ ดูนะครับสมมติว่าห้องนี้นะ1 2 3 5 1 2 3 5 พบข้อมูลเรียบร้อยเห็นไหมครับ ตรงระดับชั้นม.1 ห้อง 7 นะครับ ตรงนี้ท่านสามารถเปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนได้ เปลี่ยนชื่อเป็นชื่ออื่นก็ได้นะครับ แต่นี้เพื่อความสวยงาม เคาะนิดหนึ่งโอเค เดี๋ยวก็ลอง หาอีกรอบหนึ่ง โอเค เห็นไหมครับ อันนี้ครับก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับระบบตรวจสอบคะแนน นะครับสามารถไปปรับประยุกต์ แบบอื่นก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะ แก้ไขดัดแปลงนะครับผม ก็ประมาณนี้ นะครับแล้วห้องอื่นๆทำยังไงก็จริงๆถ้าเราจะรวมม.1 ถึงม.6 เลยเนี่ยมันก็ เยอะเกินนะครับดังนั้นก็อาจจะ สำเนาชีต ขึ้นมาอีก5ชีตเนาะเป็นม.2 ชีต1ม.3 ม.4 ม.5 คนละชีตไปเลย และเวลาให้นักเรียนเข้าไปดูเราก็ นำลิงก์อันนี้นะครับของแต่ละห้องเนี่ยให้นักเรียนดูนะครับนักเรียนม.1 เข้าดูลิงก์นี้นะอะไรเงี้ย แล้วแต่นะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับจริงๆถ้าเราทำ template แบบนี้ไว้แล้วเนี่ยคุณครูแต่ละรายวิชาก็สามารถมากรอก ได้เลยนะครับกรอกคะแนน นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ